เสียงดนตรีคลอเบาๆ แนวสร้างแรงบันดาลใจ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปไขความลับโลก ห้า เรื่องน่ารู้ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ รับรองว่าฟังจบแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอน เรื่องแรกเลยครับ คือพลังของการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ หลายคนมักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต้องมาจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมักจะมาจากการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ลองนึกภาพหยดน้ำที่ค่อยๆ กัดกร่อนหินผาที่แข็งแกร่ง นั่นแหละครับ คือพลังของการทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ อยากเก่งภาษาอังกฤษก็ลองฝึกพูดวันละ ห้า นาที อยากหุ่นดีก็ลองออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มขนาด รับรองว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแน่นอน เรื่องที่ สอง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบันไดสู่ความสำเร็จ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยล้มเหลว แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วทั้งนั้น สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวนั้นบ้าง มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้เราฉลาดขึ้น แกร่งขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ในอนาคต เรื่องที่ สาม การขอบคุณคือยาใจ ลองฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณแสงแดดที่อบอุ่น ขอบคุณอาหารอร่อยๆ ที่เติมพลังให้เรา ขอบคุณคนที่รักและห่วงใยเรา การขอบคุณจะช่วยให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้น และมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ เรื่องที่ สี่ การฟังอย่างตั้งใจสำคัญกว่าการพูด หลายครั้งที่เรามัวแต่คิดว่าจะพูดอะไรต่อไป จนลืมที่จะฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ลองฝึกฟังคนอื่นโดยไม่ตัดสิน ไม่ขัดจังหวะ และพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขาดูครับ และเรื่องสุดท้าย การลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การดูแลสุขภาพกายและใจ การพัฒนาบุคลิกภาพ ล้วนเป็นการลงทุนในตัวเองทั้งสิ้น ยิ่งเราลงทุนในตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีศักยภาพมากขึ้นเท่านั้น และสามารถสร้างโอกาสดีๆ ให้กับชีวิตได้มากขึ้น เสียงดนตรีคลอเบาๆ ดังขึ้นเล็กน้อย ทั้งหมดนี้คือ ห้า เรื่องน่ารู้ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ลองนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าโลกใบนี้มีอะไรให้ค้นหาอีกมากมาย และชีวิตของคุณสามารถดีขึ้นได้ในทุกๆวัน